นี่นี่มาดูนี่เร็ว
หูยสวยซื้อเลยแก ดี
ดีจริง
เนอะ
เลิศเวอร์
หน้าเพื่อนกับหน้าเรา เฮ้ยทำไมมันต่างกันขนาดนี้อายุเท่ากันจริงๆหรอ นี่คือ Advanced Melas Care Repair Serum ค่ะ เซรั่มที่ช่วยฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยแบบเห็นผล โดยเภสัชกรเกียรตินิยม และความพิเศษของขวดนี้นะคะ เขามีสารสำคัญในการออกฤทธิ์มากถึง สิบสี่ ชนิดเลยค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มอัดมันแน่นมากๆเลยนะคะ ตามผลงานวิจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาเกไทย สมอไทยนะคะรวมไปถึงไฮยาลูรอนในปริมาณที่มากที่สุดเท่าที่เคยทำมา และยังมีอะไกโอไลน์นะคะ พามิโตอิลไตรเปปไทด์นอกจากนี้เขายังมี Bifida Ferment Lysate นะคะ สารสกัดจากชะเอม ดอกคาโมไมล์วิตามิน บี ห้า อัลลันโทอิน ทรีฮาโลส เซลิซิน ทันซามีน และสุดท้ายคือไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเองค่ะ จึงได้สูตรที่เข้มข้นกว่า และก็เห็นผลไวกว่า มีความคุ้มค่ามากกว่านั่นเองค่ะ เนื้อเซรั่มของเขาใช้กรรมวิธี nano emulsion เลยนะคะทำให้โมเลกุลมีขนาดเล็ก ซึมได้ลึก ซึมได้ไว จึงไม่เหนียวเหนอะหนะและเห็นผลไวกว่า ขวดนี้นะคะเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ใส่สารกันเสีย แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะ จึงช่วยลดอาการแพ้ แล้วก็อาการระคายเคืองต่อผิว และเป็นสูตรอ่อนโยนที่มีค่า พี เอช คือ ห้าจุดห้า นะคะ ซึ่งมันใกล้เคียงกับสภาพผิวหน้าของเรามากนั่นเองค่ะ จึงสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่มีสารอันตรายต่อผิวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปรอทสเตียรอยด์หรือสารเคมีรุนแรงที่ทำให้ผิวของเราระคายเคืองเลยนะคะ มั่นใจได้เลยในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเขามีเลขที่จดแจ้งและก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว และสำหรับบรรจุภัณฑ์หรือว่าขวดของเขาก็ทำออกมาได้หรูหราแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ เทียบเท่าระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ว่าได้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นนี่เลยหลอดหยดนะคะ ใช้ตวงปริมาณเซรั่มที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยได้แน่นอนแล้วก็เท่ากันนั่นเองค่ะ และที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆค่ะ สะดวกสะอาดตลอดอายุการใช้งาน ขวดนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่ช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนเลยค่ะ จึงช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวเด้งฟูอิ่มน้ำดูอ่อนกว่าวัยแบบชัดเจนค่ะ ด้วยสูตรดูแลผิวที่เรียกว่าสูตร Multi Skin Repair Complex นะคะที่เป็นเอกสิทธิ์ลับเฉพาะของเชิญเท่านั้นค่ะ ที่เขาได้คณะวิจัยนะคะ รวมไปถึงอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรมาร่วมกันวิจัยและก็พัฒนาสูตรนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ ใช้ไม่เปลืองด้วยนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ บริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ สี่ step ง่ายๆ สู่ผิวอ่อนเยาว์ก็คือทา เกลี่ย ตบ เด้ง ตบเบาๆ แบบนี้ไม่เกิน สิบ วิเซรั่มก็จะซึมลงสู่ผิวหน้าหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เราจะสัมผัสได้ถึงความนุ่ม ความนิ่มความชุ่มชื้นของผิวหน้าได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยอะหนึ่งขวด สิบห้ามิลลิลิตร แบบนี้ใช้ได้นานเกือบเดือนเลยค่ะ หน้าเด้งแน่น อิ่มฟูดูอ่อนเยาว์แบบเห็นผล ใครที่กำลังมีปัญหาหน้าโทรมผิวเสียหน้าดูแก่กว่าวัยหรือคนที่อยากให้ผิวหน้าเนี่ยดูเด็กอยู่ตลอดเวลานะ และคนที่ต้องเผชิญมลพิษมลภาวะต่างๆ ทุกวันค่ะ รวมไปถึงคนที่มีปัญหาหน้าหมอง จุดด่างดำต้องการฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน แนะนำให้ลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ Advanced Melas Care Repair Serum เซรั่มฟื้นฟูหน้าโทรมสุดเร่งด่วนให้ยามากสุด หน้าเด้งนุ่มหลังใช้คุณภาพเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยค่ะ ตัวเดียวครบจบทุกปัญหาผิวหน้า